ทริปสองวันหนึ่งคืนกับสามอุทยานที่จังหวัดจันทบุรี แล้วก็มาพักกันที่วัดสีน้ำเงินนะครับเดี๋ยวเรา ก็จะไปถึงน้ำตกพิ้วกันแล้วอีกแป๊บเดียวนะครับผมก็จะฝากชีวิตไปกับเด็กน้อยนี่ครับผมจะปล่อยแล้วครับผมให้เขานำทางบ้าง
นำเลยพี่
ตกพิ้วถึงแล้ว ครั้งแรกอะครับ ครั้งแรกครับที่ขึ้นมาครับ โอ้โห แม่ตอนนี้ปลาตอดตีนเต็มเลย ไปดูปลาตอดตีนใช่ไหม อ่ะของแถมครับห้วยตาโบ เหมือนอ่างเก็บน้ำอะนะดูดิ ห้วยตาโบ ครับที่เห็นเราสามคนกำลังแข่งกางเต็นท์กันอยู่ตอนนี้ว่าใครจะเสร็จก่อนนะครับก็คือแผนแรกนะครับก็คือเรากะว่าเราจะไปกางเต็นท์นอนที่น้ำตกกระทิงนะครับแต่ออกมาจากห้วยตะโบมันก็เกือบเย็นมากแล้วนะครับผมก็เลยโทรสอบถามพี่เจ้าหน้าที่ที่ดูแลน้ำตกกระทิงนะครับว่าถ้าเกิดผมไปถึงแบบฉิวเฉียดเนี่ยเย็นๆหน่อยเนี่ยจะเข้าไปนอนได้ไหมพี่เขาบอกว่านอนไม่ได้นะเพราะว่าตอนนี้ช้างลงครับโอ้โหงานเข้าเลยดิ ก็เลยนอนที่นี่แทนนะครับคิชกูฏ โฮมสเตย์ริมธารใช่ไหมตั๊ก นี่นะครับครับ ต้มเนื้อ สูตรพิเศษเดี๋ยวตอนเช้าจะให้ดูสายน้ำลำธารไหลผ่านตรงเนี้ย โอเคไปเจอกันตอนเช้าครับผม ไปชุบ
อ๋อพี่ตรงนี้ก็มีนกเงือกอะพี่
เช้ามีนกเงือกให้ดูเฉยเลยดูสิ นั่นแหละอยู่ตรงนั้นไม้ตรงนู้น น้ำเย็นมากเลย ผัก
ผัก
กับชีวิตที่เรียบง่ายแค่นี้พอ
<laughs>
เอาน้ำตรงนี้เลยไหมน้ำนี่
อ่าน้ำตรงนี้เอ้ยจ้าต้มมันจริงๆแล้วธรรมชาติอ่ะก็เอามาต้มก็กินได้เหมือนกัน
เอามา
อ๋อต้องเอาไข่ใส่ก่อนเลยอ่ะ
น้ำเดือดเรามาแบ่งกันกิน แค่นั้นแหละ
โอ้ สดสวยสวยงาม
อืมนี่
อื
ออนเซ็นออนเซ็น
มออนเซ็นหน่อยไหม
ขี้ช้าง ก็เป็น ก็มีบ้านคนมีอะไรอยู่นะดูสิ เออ ทางไปนั้นตกสิบห้าชั้นนะครับ <laughs> พี่ครับ ทางนี้มันทะลุออกไหนครับ
เออ เอาไปขวามือก็ขึ้นไปไปสิบห้าชั้นครับ
อ๋อขวามือไปสิบห้าชั้นแล้วผมจะไปน้ำตกสิบห้าชั้นนะครับ
ครับเนี่ยขวามือนะครับออกปากทางทางดำครับ
ทางนี้ใช่ไหม อ๋อจะเป็นทางดำแล้วใช่ไหมครับ
ครับครับ
ขอบคุณครับผมนึกว่าผมหลงทาง <laughs> อ่าสุดยอด ไป เลยครับเลย เมื่อกี้เสียวดีไหม
ตรงไหนพี่
เจอขี้ช้างเลย
เหมือนผมไปปางสีดาเลยปางสีดา feel นี้เลยพี่ขี้ช้างเต็มข้างทางอะ
ป่าใหญ่ กับชายพเนจร
ยังไม่ถึงอีกพี่ สามร้อยเมตรชั้นหนึ่งอ่ะ <laughs>
สิบห้าชั้น แต่เอาชั้นเดียวพอ อ่านู่นอย่างไกลเลย เนี่ย ชื้นดีนะครับบรรยากาศ ตอนนี้นะครับก็ ชื้นๆ ฝนน่าจะเพิ่งตกมาใหม่ๆโอ้ยแล้วทางก็ชันมากเลย ชั้นหนึ่งสามร้อยเมตร ไป มีปูด้วยดูดิ ปูมันอยู่ในรู เพราะว่าพอแค่นี้ไหม <laughs> ชั้นหนึ่งเขาสิบห้าชั้นน่าจะพอแค่นี้แหละไม่ไหวแล้ว ผมไม่ไหวแล้วครับเดินเดินขึ้นเดินลงมันชันมากเลย เออ ก็ ถึงจะเป็นน้ำตกเล็กๆแต่ก็โอเคนะ หล่อเลี้ยงธรรมชาติ หล่อเลี้ยงชีวิตมนุษย์ บรรยากาศ ครบแล้วครับสามอุทยานสองวันกับอีกหนึ่งคืน ตอนนี้ มาสามคนนะแต่กลับสองแล้วครับเพราะว่าอีกคนหนึ่งกลับไปแล้วมีธุระด่วน ไปบ๊ายบายผมอิดจากช่อง PHAKPHOOMTODAYChannel ไปแล้วครับโอ้เหนื่อยชิบหาย <laughs> เหนื่อยไหม เอาอีกไหม อืมอะไรวะ ยังชัน ชัน เออขึ้นไหวไหมวะลีด เออไหวปะ <laughs> โอ้ นึกว่าจะไม่รอด